ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรายังอยู่หัวข้อเรื่อง วิเคราะห์หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชอยู่นะคะ ต่อจากสัปดาห์ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่วันจันทร์ที่เราเรียน ค่ะ หน้าห้าสิบแปดนะคะสำหรับวันนี้ คือให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีระบายสีด้วยนะคะ หรือติดภาพส่วนประกอบของพืชที่รู้จักและชื่นชอบหนึ่งชนิดนะคะ เขียนบอกชื่อส่วนประกอบของพืช แล้วโยงเส้นแสดงความสัมพันธ์ระหว่างส่วนประกอบของพืช ภาพส่วนประกอบของพืชและหน้าที่ส่วนประกอบของพืชนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นส่วนประกอบของพืชนะคะ ก็มีส่วนราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนวาด วาดรูปส่วนประกอบยกตัวอย่างเช่น ผล ส้ม ผลสตรอเบอรี่นะคะ สมมติว่าครูเอาผลสตรอเบอรี่ ครูก็วาดส่วนของผล แล้วก็ระบายสี ส่วนผล ต่อไป สมมติครูเอาส่วนราก รากของสตรอเบอรี่ ต่อไป ครูก็วาดส่วนของ ลำต้นนะคะ สมมติส่วนของลำต้น แล้วก็ระบายสี ส่วนของ ใบ แล้วก็ดอก สมมติ อันนี้แค่สมมตินะคะเสร็จแล้ว นักเรียนก็ลากให้ไปตรงนะคะ ภาพลากลากอยู่ตรงไหนแล้วก็ชี้ให้ไปตรงราก ไม่จำเป็นว่าจะเรียงภาพเหมือนครูก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะเรียงไม่เหมือนครูก็ได้ลำต้นชี้ไปลำต้น ใบชี้ไปใบ ดอก แล้วก็ผลชี้ไป เสร็จแล้วขยายพันธุ์ส่วนไหนคะช่วยในการขยายพันธุ์ อ่าช่วยในการขยายพันธุ์คือส่วนของผลใช่ไหมคะก็ชี้ไป ยึดลำต้นให้ตั้งตรงดูดน้ำและแร่ธาตุอ่าคือส่วนของรากใช่ไหมคะ ถูกไหมสืบพันธุ์อ่าส่วนของดอก สร้างอาหารส่วนของใบ ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ ใบชูกิ่งก้านและใบ นี่นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดู เน้นนะคะทำส่วนประกอบที่นักเรียนพืชที่รู้จักหรือว่าชื่นชอบนะคะ ค่ะหน้าต่อมานะคะ อาจจะเป็นแบบทดสอบหลังหน่วยการเรียนรู้ที่สองพืชรอบตัวเรานะคะมีทั้งหมด สิบข้อสิบคะแนนนะคะให้นักเรียนให้ผู้ปกครองอ่านให้นักเรียนตอบนะคะคุณครูจะไม่เฉลยนะคะ คือคะแนนเก็บสิบคะแนนนะคะ มีอยู่สามหน้าค่ะ หน้าห้าเก้า หกสิบ แล้วก็หน้าหกสิบเอ็ดนะคะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะแล้วคุณครูจะได้เก็บคะแนนสิบคะแนนของนักเรียนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ